ใบสั่งออนไลน์ก็คือ
อย่าเลย
อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันผิดเดี๋ยวมันผิด <laughs>
สี่ สี่สามสอง
ครับผมก็
ว่าดีไหมคะที่มีบริษัท
ก็สำหรับใบสั่งออนไลน์ใช่ไหมครับผมก็ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมก็รู้สึกว่า ว่ามันดีนะมันมันค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะครับแล้วก็มัน มันสามารถแบบว่าเก็บประวัติได้ว่ารถคันนี้แบบว่าเคยเคยแบบว่ามีความผิดอะไรมาก่อนหรือเปล่าอย่างเงี้ยแล้วก็มันสามารถส่งต่อกันแบบว่าตัวตัวศูนย์นะครับผมรับรับข้อมูลเนี่ยมันสามารถเก็บข้อมูลเรื่อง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 รถได้อย่างเงี้ยครับแล้วก็ ผมรู้สึกว่ามันอย่างที่บอกคือมันสะดวกสบายแล้วก็มันรวดเร็วครับใช่แล้วก็ คนอาจจะต้องแบบว่าระวังระวังที่ทำผิดมากขึ้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ถ้าเกิดอย่างส่วนตัวถ้าเป็นผมเนี่ยรู้ว่าเออถ้าเกิดมันมีการเก็บประวัติว่าว่าแบบว่ารถเราหรือว่าตัวเราเนี่ยเคยแบบว่าขับทำอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราก็น่าจะระวังตัวมากขึ้นนะครับส่วนตัวก็คิดว่าแบบเออใช่ครับ
ฝากไว้ทุกคนนิดนึงค่ะว่าประมาณว่าจริงๆแล้วขับรถเนี่ยแบบเราตอนนี้แหละไปสั่งออนไลน์หรือไปสั่งปกติก่อนเลย
ใช่ครับผมได้ประมาณนี้นะ
จ้า
ได้
ไป
ครับแต่ถ้าเกิดดีที่สุดนะครับก็ต้องขับรถให้ถูกกฎหมายกฎจราจรครับจะดีที่สุดเพราะว่ามันจะได้ไม่มีทั้งใบสั่งธรรมดาแล้วก็ใบสั่งออนไลน์ครับผม
ไปที่จ่ายที่ส่วนสุดท้ายอ่ะบอกพี่นะ
ได้ ได้ครับ
สี่สามสอง
แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดนะครับผมก็ต้องขับรถให้ถูกกฎหมายครับถูกกฎจราจรเพราะว่าจะได้ไม่มีทั้งใบสั่งแบบว่าปกติแล้วก็ใบสั่งแบบอ่าออนไลน์นะครับขับขับให้ถูกกฎหมายจะดีที่สุด <chuckles>
โอเคค่ะพี่จะถ่ายอะไรคะ
ไม่มี
ไม่เป็นไรนะคะขอบคุณค่ะเรียบร้อย
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับเสร็จแล้วอะ
แล้วแล้ว
ใจนะ
แล้ว
อะไรนะ
ลงอะไรพูดอะไรอะไร
ฮะ
อะไร
ทำไมเหรอไลน์เหรอ อ๋อ
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะกลับบ้านเอง
ตำรวจเขาเขาพูดในแง่มาว่าแบบว่า คือ คือมันก็ดีอย่างว่า จะได้ไม่มองตำรวจเนี่ย ทุจริตโกงกิน
อ๋อใช่ใช่เพราะว่าก็เป็นใบสั่งแบบปกติใช่ไหมเออใช่เนาะมันก็แบบมันก็คิดว่าโกงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นตรงนี้เออใช่ใช่
ใช่ใช่ ไม่เป็นไร เพราะว่าเพราะว่ามีคนที่ต้องทำที่รัก
เอาตัวลงข้างล่าง
เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะตีมาเลยว่า
เนาะ ใช่ ตีไปเลยว่าคนคนเนี้ยแบบว่า
ผิดข้อหาอะไรแล้วค่าปรับเท่าไหร่
อ่า อ่าใช่ ค่าปรับเท่าไหร่เนี่ยมันก็โกงไม่ได้แล้ว
ที่จ่ายที่ไปรษณีย์
ใช่
ใช่อ๋อ เออใช่ใช่
แล้วก็ประหยัดเวลาคือสมมติโดนจับมาไกลๆอย่างเงี้ยไม่ต้องวิ่งไปที่สนเขา
ไม่ต้องมีสอนอ เออเออเออ
ไปที่ไปรษณีย์ได้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะส่งไป
แต่มันเป็นมันใช้มันมันเป็นการกล้องใช้ไม่ต้องอะไรนะไม่ต้องอะไรนะ
ผมว่าน่าสนใจนะถ้าถ้าเกิด
น้องบอกว่าไม่จริง
มาพูดอย่างเงี้ยคือแบบเออจริงเพราะว่าคนคนชอบสงสัยว่า
เฮ้ยเขา
ตำรวจอะ มีเปล่า
เราไม่ต้องพูดหรอก
ปีหน้าจะเป็นนายพลแล้ว
เลยไม่อยากพูด
เพราะว่าผู้กำกับเขาพูดเองเพราะว่าเขาบอกว่าตำรวจเสีย
จริงจริงแต่ใช่
แล้วบอกว่าบางทีเนี่ยมันอยู่ที่ดุลพินิจของคนที่เขียนนู้นนะ
ไม่ได้ไม่ได้ส่งเข้ามาใช่ไหม
ไม่ไม่ว่าจะ
ว่าจะเสียปรับเท่าไหร่ใช่ไหม
แต่เนี้ยตายตัวเลยสองร้อยสามร้อยห้าร้อยแต่ถ้าตรงนู้นเนี่ย มันอาจจะเสียสองร้อยแต่เขาห้าร้อย
อ่าแล้วเขาเก็บสามร้อย
มันเป็นความโปร่งใสของ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไปข้างในครับ
โอ้ย
รอเลี้ยงข้าวนะ
อะไรนะ
รอเลี้ยงข้าวนะ
ไม่เอาให้พี่หญิงเลี้ยง
<laughs>
นี่เครื่องแบบเหรอ เครื่องแบบเหรอ มีงานปะเนี่ย งานปะเนี่ย
อะไรมาจากไหนเนี่ย